คุยกับพระ
คุณมันก็
ดีมากมะเฟืองหันมา
เป็นเราไม่ได้ใครล่ะเริ่มพูด
เออนี่นี่นี่เห็นเห็นตึกนั้นด้วย
ห่วงโอ๊ย หนักมาก เข้าใจเลยทำไม เราอยู่ไหนเอ่ยอันนั้นไง เราอยู่ในเดี๋ยวมันไป ไปนอนรอ เดี๋ยวเงียบ
เป็นไงครับ ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย เรามาดูกันว่าวันนี้รอยอิน จะได้อาบน้ำไหม
เสื้อผ้าเลยค่ะ เราอินทำกระเป๋าหายที่สนามบินค่ะ
ไม่ได้หาย เขายังไม่ส่งมาจากเมืองไทย
คนคนม่วง